มาครับ มาพี่น้องมา FC ทั้งหลายแหล่มาเด้อครับเด้อ FC บ่าวออยร้อยอาชีพครับ มื้อนี้มาพ้อกับอาชีพเล่นไพ่ครับมื้อนี้ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทม่วนกรุ๊ปกำจัดของอ้ายประธานครับ
บ่แม่น
<laughs> ยืมอ้ายประธานมา
เอา ข่อยแหม
ข่อยลืมไปละ ฟ้าวเด้นี่ ฟ้าวเด้นี่ เอาแม่ สิแข่งกะแข่ง อย่าลีลา
16 แต้ม บ่ให้ข่อยแข่งอีหยัง ป๊าด แต้มหน่อยกะดอกกะแด้
20 กว่า
ขอบคุณจ้า
30 ผมต้องข่อยว่าซั่น ป๊าด สาวหลอยมันคือเก่งนะวะ
เก่ง เจ๋งบ่
เจ๋งนะวะ ฮะ
มันเจ๋ง มันเจ๋ง
มันเจ๋ง สาวหลอยมันเจ๋งใจ
เอ้า
อ่ะ เดี๋ยว
มื้อคืนไปกินจิ้มจุ่มบ้านอ้ายประธานแซ่บคัก
แซ่บ ยายสมเราเฮ็ดจิ้มจุ่มแซ่บจ้ะ
เปิดร้านเลยบ่
เปิดร้านเลย
ร้านหยัง
ร้านตัดผม
<laughs> แยะ ขี้มูก ขี้เดียดขี้มูก หนีทำไม
อ๋อ 100 จ้า
เอา
มาครับ จั่วมา
เอา
เอา
หลายตัวละ
จั่วได้แปดดิ
แม่นจ้ะ
เก้า
เก้า
เอา มีเสยวะ
นี่จ้ะ
สองร้อยมีวะ เค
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 10
10 เอาขึ้นมา 10
เนาะ
นะ
10 เนี่ย
เอา มีอีก
เป็นจังได๋
แม่ม
แม่ม อ้ายบ่เห็นไพ่เจ้าดิ ยังมาพี่
เออ หั่นละ เอา แล้วแต่ว่าเอา
แจ็ค
แจ็คบ่ โอเค
สอง โอ้ เจ็ด
เจ็ด มา
เอ้า ก็เป็นแนวนั้น
ฟ้าวแข่งฟ้าวกิน
หก
สามแต้ม
โอ้
โอ้ เอามา มา ขึ้นมา ขึ้นมา กลับมาเด้อ กลับมาเด้อ FC เด้อ กลับมาเด้อ
เอา
โอ้ นี่กินสาวลอยคักกันนะ เพียงใดมื้อนี้
มากินข่อยมั่วเด้อ มากินข่อยมั่วเด้อ
บ่ได้ไปเฮ็ดงานติมื้อนี้
ไปจ้า
ไปอยู่บ่
มาอาชีพเสริม
อาชีพเสริมก่อน
ทำเวลาอยู่เนี่ย
โอ้ ส่งฟ้าวเนาะบัดเนาะ
จ้า จ้า
เอา <laughs> แสดงว่าฟ้าวดินี่ มื้อนี้
ใจมันรักเนาะ
เอา นี่ ใจมันรักก็มา บ่ย่านหลาบย่านจื่อ
บ่หลาบบ่จื่อ คันว่าไผ
<laughs> เจ็ด
เจ็ด
สองใบเอา
ตาแรกก็เอาเลยว่าขอบคุณจ้า
ตาแรกก็เอาเลยว่าสาวเลย แท้ แม่ม
แม่มสองใบ
ป๊าด โพดแท้เอา
ตอบตุนตา
ปื๊ดสาวลอยไหม ไล่เอาเบิดซุแนวเลย 10
ที่บ่มี โอเค กุยด้วย
แจก
ห้าแต้ม
เฮ้ย กินซะ คันสิไหลคักปานนั้น
กินซะ ไม่กินซะหิวโซ
เออ กินซะ คันสิไหลคักปานนั้น
อีอี
พี่น้องทางไอ้ทางนั้น อันผู้ใดมียาดีแก้หวัดเซาไวๆนี่บอกเลยเด้อพี่น้อง เป็นโดนซะเหลือเกิน
ยาลูบไพ่เท่านั้น
ฮะ
ยาลูบไพ่เท่านั้น
ยาลูกไพ่จั่งใด
ลูบไพ่ กินยาลูบไพ่ลงไปเซาเลย
นี่แต่ยาลูกไพ่
ยาลูบไพ่แม่ ลูบไพ่ไหม
ยาลูบไพ่
เออ
โอ้ ว่าลูกสะใภ้
บ่ละ ห้า
กล้าตีห้าวะ
น้อยสุดแล้ว
โอ้ บ่กล้าแข่งเลยข่อย หก
ก็จังว่าอีน้อยสุดยังวะ
โอ้ มีแก๊กว่ะ
แม่นจ้า
สะบ่ล่ะฮะ
อ้ายท้องเจ้าห้องหิวข้าวจ้ะ
แข่ง
เท่าไหร่
15 แต้ม
อู้ พู้นน่ะ อาราเบ้
ว้าว กินแต่ตาในก็ได้ตัว ไหลเท่าใดก็ซ่างมันเป็นหยัง
กินก็กินตัว
กินแต่ตาในน่ะเป็นหยังเนาะ ลงซะแม่
มาจ้า มากันต่อ
เอาลง ลง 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 ลง